หมูเด้งหล่อมากอันนี้ก็ดูแชร์จอไม่ได้นะดูไม่ได้
มึงดูของกูได้ปะเนี่ย
เออมึงหมุนอ่ะ
ดูได้ปะของกูอะ
ดูได้ดิพันสี่อ่ะเออดูได้ของมึงนะไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูดูได้ไหม
จะบอกแล้วไอ้เหี้ยทนายเขาเอ็มบีไปไอ้เหี้ย
โห อุ้ย สไลด์เอ็มบีของแท
ทนายเอ็มบีด้วยไอ้เหี้ย
้ รอดูเว้ย
กูไม่ได้เล่นทนายไงกูเล่นดาบ
มาไปรับเมียก่อน
กูตัวลุกกูตัวลุก
โอ้ยโอเค
กูลุกลุก โรยน้ำเซิร์ฟปิงบ้ามึงดูปิงตัวเองดิเซิร์ฟโคตรปิงอ่ะ
รออะไรอ่ะ
ไงกูลง
เบาไอ้เหี้ยเซิร์ฟอย่างปิงเลย
เป็นโหดปะ
หมออยู่ไหนวะ
ยังแบบยังไม่มีมอนนะไม่มีมอนนะไม่มีมอน
โอ้คุริไม่เป็นไร
อุ้ยไม่ใครโคตรแตกอะไอ้เหี้ย
ไม่มันสะดุดอ่ะ
เออขอโทษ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 
ปรับดิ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 หมอครับหิวไหนครับ
โอ้ย
อะไรวะไอ้
กูจะแตก
ท็อกซิกร้อยใช่ปะ
อ่าใช่ครับใช่
เน็ตกูเป็นอะไรวะ
อ๋อ หมอครับ เติมเลือดหน่อยครับ
เย็ดไมค์มึงยังแตกอ่ะไอ้ยังปรับใหม่ได้ปะ
ปรับ
เออปรับไม่แล้ว
ให้ปรับยังไงวะ
ไม่แตกจัดอะ
หรอมันแตกปะมันแตกแบบไหนวะ
เสียงมันแตกอ่ะ
เสียงมันแตกแตกอะ
หายยังอะ
กูกูกำลังคุยกับไอ้โรตินเว้ยกูกำลังคุยไอ้โรติ
ยังอ่ะ
มันหายยัง
นไอ้โรแมวไอ้เหี้ย
เป็นยังเป็นหน่อยหน่อย
ยังยัง
ฮะ
เออเสียงเสียงใครว่าเสียงเอสว่าเสียงก้องก้องอ่ะ
ที่สตาร์
เหมือนนั่งอยู่ในส้วมอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่งอยู่ในส้วมเฉย
เสียงใครไม่รู้เสียงก้องก้องอ่ะ
เสียงผมนี่แหละพี่มันเป็นเพราะไมค์พี่
รถกำลัง
ผมยังไม่ได้โหลด driver ไมค์เลย
ฟาวกรุณาขึ้นรถด้วยนะคะ
เย็ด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 มาอันนี้มานี้ก่อนได้ปะห้องล่างห้องล่าง
แป๊บนึง ว่า เอ่อแป๊บแป๊บแป๊บ
มันนึงไปไหน
ให้ไปเอก
เอา เอาให้ลงสนามแล้วอ้วนแล้วมารับหนูอะ
อ้วนอ้วนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยมันจะอ้วนไปไหนล่ะ อีสัตว์
เอ้ยกูมารับเมียอยู่นะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยกูแคป
อุ้ยไมค์มึงอย่างดังดังอ่ะ ปรับใหม่หน่อยดิ
อืม
เลยเขาเล่นสตอรี่นี่ครับ
ทำไมกูปิดไม่ได้
บีบีเคจ่ายเดิมพัน
เออมันไม่จ่ายตังค์ว่าไอ้พวกจน
หรอ พี่ไอ กูก็ กูก็สุดแล้วนะพุลิสุดแล้วนะ
ไอ้พวกกูเข้าที่สามแล้วพี่เนี่ย ไอ้ SOTAR มึงไปดูมึง
ไม่รู้ว่ามึงเป็นไมค์มึง
บีเคจ่ายจ่ายเดิมพันบีพีเคจ่ายเดิมพัน
มาคุยกับไอ้โรตินกู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอเรียทาวน์โปรด
เออจ่ายเดิมพันนี้พวกจนเอ้ย
ขอ
กับการของบทบาท
กระสุนสไนหน่อยพี่พี่น็อตอะพี่น็อตอยู่ปะ
อยู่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 
โอเคพี่
มึงมึงเฮ้ยมึงมึงมาคุยกับโรตินแชทโลกดิไอ้ SOTAR SOTAR SOTAR
บี พี เคมาจ่ายค่าเดิมพันครับ
วุ่นวายจังวะ
บี พี เค ครับ
ไอ้พุลิจ่ายไปก่อนดิ
สภาสภาออกให้ก่อนไม่ได้หรอ
อืม
พุลิจ่ายไปก่อนดิ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อะไรเนี่ยแป๊บนึง
โอ้สภสภาขี้งกอ่ะ
เข้าเกมไม่ได้อ่ะ
เออกูก็แคร์ เอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าหัวร้อน
แบบ <laughs>
บอกแล้วเล่นมือถือเนี่ยกูยังไม่
แบบนี้ไม่ดู
cast เลยเนี่ย
เออ
กูเล่นมือถือกูยังไม่
แม่ง
cast เลย
เชื่อปะ กูเล่น FiveM แม่งไม่ cast พอมาเล่นเฮียนี่แม่ง cast ไม่หยุด
บี พี เค มาจ่ายค่าเดิมพัน
ไอ้พุลิจ่ายไปก่อนดิ
ต้นเนี่ย
แป๊บนึงกูเข้าเกมไม่ได้
เดี๋ยวพี่ดีเกมนะ
ใจเย็นดิกูเล่นสองจุดศูนย์แล้วเลย
พี่ดีเกม
โอ้ย เอ้ยกู cast อีกแล้ว
ลงโปรเยอะไง
พ่อมึงเถอะ ข่วย
กูกำลังวีกูกำลังวีเอสแอดมินอยู่เว้ยแอดมินแม่งเถียงกูไอ้สัส
คำดอ
เอ้ยมึงมึงช่วยกูหน่อยดิเฮียกูกูมานั่งเถียงคนเดียวแอดมินสามคนแม่งลุมกูเนี่ยแอดมินสามคนไม่ลุมกูเนี่ย
ไหนวะ ไหนไหนไหนห้องไหน
มันลุมกูไอ้เฮียห้องแชทโลกแชทโลกเว้ยมึงบอกไปเซิร์ฟหน่วงจัดเลยแอดมินบอกไป
ห้องไหน อ่า
ไอ้เฮียมันหน่วงกูไม่ได้กูไม่ได้พูดเล่นนะมันหน่วงจริงนะไอ้สัตว์มันไม่ใช่อันนี้นะเว้ยหน่วงจริง
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมัน
เซิร์ฟหน่วงจริงตอนเนี้ยหน่วงจริง เมื่อวานไม่โดนโดนยิงมั้งปิงมันพันสองพันอ่ะ ไอ้เหี้ยไฟเหี้ย ใครเปิดเพลงอะไรวะ ไอ้เหี้ย
เล่นลี่ยังเนี่ย เล่นลี่ยัง
โอ้มึงจะไป stream หาพ่ออ่ะคอมก็กากไอ้เหี้ยอย่า stream เลยมึงอะปะหยุดหยุดหยุด เซิร์ฟหน่วงจัดอ่ะโอ้
ใช่เหรอเล่นได้ปะเนี่ย
มึงเราไปบอกแอดมินเนี่ยมึงดูมึงดูแอดมินดิแอดมินแม่งลั่นกับกูเนี่ยสามสี่คนเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยมันไม่เชื่อว่าหน่วงเหรอวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอไหนห้องไหน
มันหน่วงจริงนะมันหน่วงจริงมันหน่วงจริงห้องห้องแชทโลกอะหน่วงจริงนะ
โอ้หน่วงอย่างวะไอ้เหี้ยเซิร์ฟคนหน่วงอ่ะ
แม่งไม่เชื่อกูเว้ยแม่ง
ไอ้นี่เหรอ
ต่อไอ้แชทโลกแชทโลก
อ๋อฉันรอ อันเลยปะล่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นเหี้ยแล้ว
มึงก็บอกไปทำไมเซิร์ฟหน่วงจังไอ้เหี้ยนี่กูพูดจริงนะแม่งหน่วงจริงนะเว้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันหน่วงจริงมันเล่น story ไม่ได้เนี่ย มันหน่วงหมดเลยนะหน่วงทุกคนเลยนะ พ่อ แอดแอด ไอ้โซต้า stream คอม
ลงสนามหน่อย เคจะจ่าย
ค้างไอ้เนี่ย
จะจ่ายเดิมพันปะเนี่ย
ครับไอเดีย
สามทุ่มมันมีมันมี story ต่อ
จ่ายเดิมพันอ่ะเออดูเซิร์ฟก่อนนะไหนไอดีอะไรเดี๋ยวโอนให้โอนให้ได้
มันต้องรีบเล่น
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
บ้าง
เท่าไหร่
หนึ่งสองหนึ่ง
เท่าไหร่โซไฮเท่าไหร่
หกแสนหกแสนหนึ่งสอง
เท่าไหร่
ฮะ
หนึ่ง หกแสน
หนึ่งสอง
เออ
เน็ตใครเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนก่อนเดี๋ยวโอนมาให้ก่อน
เอามาเดี๋ยวผมโอนให้ก็ได้พี่ผมโอนเอง
ครับ
ไอดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหกแสน
เอาไฮ ไฮ
หนึ่ง
โหลพี่ภูริผมโอน
ใช่หกแสน
โซต้าอยู่ไหนเนี่ยไอ้ควายเฮีย
ให้นะพี่พี่ภูริผมโอนให้
โอนแล้วโอนแล้ว
เอา
ลงสนาม
โอนแล้วเหรอ
ถึงสนามบินแล้ว
มาเลยลงสนามมา
โซต้าคอม
อ้วนทำไม
เลย
คอมมันกากเว้ยเฮียโซต้าเนี่ยโซต้าคอมมันกากก็อยาก
มองไม่เห็นอ่ะ ถึงสนามบินแล้วนะ
อยากเล่นมันยาวอ่ะ
โอเคมีคนโอนละ
stream หาโคตรแม่มึงไง
ขอจบแบบไวๆอ่ะขอจบแบบไวๆอ่ะ
ฮัลโหล กี่ไฟล์เนี่ย
เอ้าเซิร์ฟเป็นไรวะใส่อะไรอ่ะ
ขอแบบขอแบบคอนเทนต์ด้วยนะเว้ยโซต้าขอแบบหมัดเปล่า
เขาเป็นวิญญาณจะไปบีบคออ้วนไง
ขอหมัดเปล่าคอนเทนต์ได้ป่ะ
เออโซต้าเนี่ยโซต้า stream อยู่เนี่ยเอาดิ
เอสมาเอส
ใครรับมันก็ไม่น่าใช่เรื่อง
เอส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 เมากระสุนสไนกับพี่
รอพี่มีอยู่
ฮัลโหลสตาร์
แป๊บนึง
ว่าสตอรี่ตอนสามทุ่มเลื่อนได้ไหมครับ
มานี่มานี่มานี่กลับละ วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาทางนี้ทางนี้ขวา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 
แป๊บพี่มีอยู่มีอยู่ ถ้าแคสรอบนี้กูด่าพ่อแอดอะ
หรือว่าโซไฮสตอรี่ตอนสามทุ่มเลื่อนได้ไหมครับ
ไม่เลื่อนครับเลื่อนไม่ได้เขามาหมดแล้วเนี่ย
สามทุ่มมีตอรี่อีกไม่ใช่เหรอ
ใช่สามทุ่มมันมี story ต่อ
แล้วสี่ทุ่มผมต่อได้ปะครับ
โอ้ยเซิร์ฟหน่วงเว้ยเซิร์ฟหน่วงเว้ย
รออะไรอะเซิร์ฟแม่งยังหน่วงเลย
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแซด
ฮัลโหลครับ
เออ
เอสมีต่อได้ปะครับ
บ้านหมอไม่มี
ฮัลโหลพีเอสตัวเกมแซดเอมา
เออเดี๋ยวส่งให้ไม่รีบเนาะ
โอ้รวยเนาะ
ใครหรือเปล่า
เฮ้ยฮิวเลยดิหมออยู่ไหนวะ
ไม่ใครมันแสบแก้วหูดีจังว่า
เป็นพระเอกจ๋า
อะไรนะพี่
ไม่ใครไม่รู้แสบแก้วหู
หมอคนไหนอะคนไหนหมออะฮิวให้หน่อย
โหลมีใครบ้างเนี่ยฝั่งกูเนี่ย มาดูเลยนะ
เออนี่กูรอ
ครบยังอ่ะ
ไอ้เฮียโซต้าเน็ตเน็ตในโซต้าโคตรกากอ่ะไอ้
กันเนี่ย คนไหนหมอวะคนนี้หมอ
เออไอ้เหี้ย
เฮีย
แต่ว่า
มึงวาร์ปอะ
กำลังโหลดครับกำลังโหลดครับใจเย็นครับกำลังโหลด
ไอ้โซต้ามันโคตรกากเลยมึงปิด stream ไปมึงปิด stream ไปคอมไม่ไหวเฮียคอมมึงอะไม่ไหวหรอก
กำลังโหลดนะ
เย็ด
ว่ามือถือกากเล่นนะถ้าคนไม่ครบอ่ะบอกก่อน
อ้าว
โซต้าเน็ตกาก
เฮ้ยโทษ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 
แต่มือถือกูอะกากเครื่องที่เล่นอยู่อ่ะ
เนี่ยโซต้าเน็ตกาก
ดำคุมโลกไหนไอ้สัส
หรือว่าโซต้าเน็ตกาก โซต้าเน็ตกาก
โอบีเอสมันแดกเฟรม
เออคุยแอคนี่แหละอยาก stream ยิบหายเลย
เสียงพัดลมคอ้มกูอย่างดังเลย
ไม่ด วยความที่เซิร์ฟมันหน่วงด้วยไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงพัดลมคอมดังชิบหายเลย
เข้าเซิร์ฟไม่ได้
เฮ้ย
ก็เซิร์ฟไม่ได้เนี่ย
เจเจ
จำ
ยืนกองกันหน่อยจะเช็คชื่อ
เซิร์ฟหน่ว ง เซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟหน่วง
โอ้อยากไม่อยากรีเกมเลยรีเกมเรา
เกมเซตเฮดกูหายเลยเว้ย
ไหตีเหลาไหตีเหลา
จะนอนเนี่ย
เจเจ มามาเจเจร่วมร่วมวงนะมามา นี่
โอ้โหเซฟโดมินิกเซฟเซฟโดมินิก
แล้วคนอื่นอยู่ไหนหมดอ่ะมีแค่นี้เหรอถ้าถ้ามือถือพี่เล่นไม่ได้จะมาพี่ทำไงเนี่ย
ห้าคนดิพี่เล่นห้าห้า
เป็นห้าห้า
แล้วตัว
เอ
เดี๋ยวเซิร์ฟ
สำรองตัว
สเพื่อน
สองปิงก็ไม่เอานะผมดูปิงดิมึง
สำรองคนอื่นไม่มีเลยเหรอ
เอ้ยยืนบัง
ดูปิงดิ
กูเล่นสองจุดกูเล่นสองจุดศูนย์ได้ไหม
กูให้หน่อย ตัวสไนด์อะยืนบัง
เซิร์ฟปิงเซิร์ฟเซิร์ฟหน่วง
เล่นสอง
กูให้หน่อย
แต่ได้เซิร์ฟหน่วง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 
จุดศูนย์ได้ไหม โทษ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 พี่
พี่เล่นได้ไม่ค่อยดีเด้อมือถือเครื่องเนี้ยมือถือมันกาก
เอ้ยกี่คนเนี่ยเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยยืนบังกูให้ก่อน
เหรอครับรอก่อนครับ
คน
ภูริ
รอครับ
ภูริยืนบัง
คนพอดีจังวะ
รอ
กูให้หน่อย
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวไปยืนบังให้
คนพอดีจัด
มีเอาตัวสไนด์อะ
โหลพี่เอสรอผมก่อนดี